น็อกเร็วพักเร็วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะเริ่มเน้นกันแล้วครับต่างคนต่างออกอาวุธดูครับเข่ามาครับโอ้โหสวนศอกกันครับบวกศอกกัน ไม่มีแม้แต่เซไม่มีแม้แต่พังงะนะครับโอ้ยฮุกซ้ายครับควิดหล่นครับควิดหล่นครับ
โอ้ยฮุกครับแม่ เมาเลยครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหไปเลยครับโอ้โห
โอ้ยอย่าเพิ่งดีใจครับยังนับไม่ครบ อ้าวเมาอยู่เลยครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับวันนี้เพชรนรินทร์มาดีมานิ่งนะครับ
โอ้ขายังสั่นอยู่ครับโอมาฮาราบี้ครับ
อ่าครับต้องประคองตัวให้ได้ครับโอมาไหวหรือเปล่าครับโอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ โอ้ แล้วก็หมัดนี้ครับเต็มเต็มครับ งัดลูกแรก มามาเติมลูกนี้อีกทีครับเติมเต็มแม่ดูกรรมการครับอนุกูลตามศรีรำ ช็อตนี้สวยงามมากครับพุ่งตามเลยนะครับ นี่เป็นช็อตที่สองครับไม่ไหวครับกรรมการเห็นแล้วอาการ
เรียกว่าซ้ายและขวาเลยนะครับตวัดก้านคอครับ
โอ้ โห ลงไปจะคุบกลบเลยครับเป็นสมชายครับก้านคอเต็มๆครับ โอ้นี่แหละครับอย่างที่เรียนไปเลยครับ แม่เรื่องของศิลปะการต่อสู้ศิลปะแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยนี่ค่ายนี้เต็มๆครับ
เหตุเกิดตรงนี้แหละครับโอ้โห เต็มแข้งครับนี่ครับอีกมุมหนึ่งครับปากเขาให้ครับโอ้โหเต็มเต็มครับ นี่ฮะก็พยายามจะ
ถึงครับมีหมัดฮุกซ้ายโอ้โห กุหลาบดำก็พยายามเบิ้ลแข้งขวาครับว่างเข้าไปครับแข้งซ้ายแหมแทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับตอนนี้โอ้โหแหมแทงตามน้ำ เอาเอายังไงครับแหม
อืม
กรรมการต้องนับเลยครับโอ้โหเจอเข่าไปหลายๆเข่าครับ เอาลุกขึ้นมาไว
อื ม ลุยต่อครับเน้นวงในเหมือนเดิมครับกุหลาบดำ อ่าจังหวะนี้ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา เดี๋ยวดูว่าทางด้าน ยัตซีนี่เขาจะเอ้าแม่
เอายังไงครับยังไงครับ
อาการเหมือนไม่ค่อยจะไหวนะครับอ้าวเกิดอะไรขึ้นครับโอ้ไปยืนหันไปเดินหัน
โอ้โห ยาซินฮาอูฮารีครับ แรกๆนี่คึกนะครับคุณหนุ่ยครับเหมือนกับยกแรกนะครับแกคึกจริงๆ
ครับ อืมแม่แต่พอโดนทางด้านกุหลาบดำเล่นวงในแกเนี่ยคืออาการไม่ค่อยดีนะครับเวลาโดนเข่าโดนอะไรเข้าไป นี่ครับ คือทรงของแกเนี่ยคือเหมือนไม่ค่อยมีตำรานะครับไม่รู้ว่าจะออกอะไรครับแต่อาวุธถือว่าใช้ได้เลยครับ แม่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจังหวะไหนที่แขนมีปัญหานะครับนี่โดนเข่าก่อนครับ
โอ้โห
อืมแทงเน้นๆเลยครับ
แม่ก็ถือว่าเจ็บแล้วครับเข่าลูกเมื่อสักครู่ครับตามเข้าไปโอ้โห
ครับ อืม